สวัสดีแม่กระแสปืนใหม่มันแรงจริงๆวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองอัปเกรดปืนที่ผมได้เล่นไปนะปืนอะไรอะ F A L แฟลปืนแฟล F A L แฟลไม่เป็นไรตอนนี้ปืนผมอัปเกรดอยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้บัตรอันนี้ถ้าสมมุติว่าเอาสูงสุดจะไปเวลยี่สิบสามเลยนะครับมากระแสมันมาจริงๆผมจะอัปเกรดเป็นเลเวลยี่สิบสามเลยนะครับผมโดยการที่ใช้บัตรอัปเกรดทีเดียวนะครับแต่ถามว่าเลเวลเต็มหรือยังก็ยังไม่เต็มนะครับแต่ไม่เป็นไรปึ๊บเรียบร้อยครับโอเคตอนนี้นะฮะก็แต่งได้บางอย่างนะครับผมก็บางเฮ้ยแต่ของแต่งปืนนี้แบบโคตรเยอะบอกเลย อันแรก ถ้าแม็กห้าสิบจะต้องเลเวลสามสิบเก้านะครับเพิ่มความแม่นยำจัดไปโอเคแต่เพิ่มวันนี้มาเจ็ดสิบสองจัดไปงั้นผมเอาแรงถีบดีกว่า ส่วน scope ผมจะใส่เป็น scope อันนี้คูณหนึ่งจัดไปโอเคประมาณนี้ก่อนก็ส่วนของแต่งอื่นผมจะยังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมไปสวัสดีลาบดีซ่าสามหรือสี่วะออกจากหมู่โอเคเราจะไม่ออกจากหมู่นะครับทุกคนนะโดดสิครับลูกพี่เออ มันได้อย่างนี้ ลงเร็วๆโอ้โหมึงลงตรงกลางเลยไง เฮ็ดจะท่อดีเฮ็ดจะท่อดี เราจะมาเฮ็ดดีจังบักเสื่องเลย มาเอเค ดาว เฮ้ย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 มันจะชุบมันจะชุบ อะไร What the fuck เฮ้ยมึงชุบดีหนอมึงเห็นไหมคำขอกูเนี่ย โอเคมันจะไม่ชุบพวกมึง ขอฟาร์มปืนแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยแค่อีกละ sniper มีคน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  ผมสัมผัสได้แถวๆนี้แหละบ้านหลังนี้เลย ว่าละ เฮ้ยข้างนอกนะว่ะ ไปไหน วีเสียงเบอร์ มึงบอดปะเนี่ยวิ่งหนีทำไม กระจอก บอกได้คำเดียวว่ากระจอก เงินผมหกพันล้านขอตัวไปซื้อปืนก่อนเออ มึงไม่ใช่บอทละตัวนี้ ไม่บอทหรอไม่บอทหรอไม่บอทหรอ กระจอก เฮ้ยมีคนว่า ให้กูซื้อปืนก่อนได้ไหมพนม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมีคนมีคนมีคนบ้านผมมีคน เออ มาดิได้ปืนแล้วไง เฮ้ยเขาหัวเฉย อะไรวะ มาดิชาร์จกูเหรอ โอ้ยมึงบังไม่มิดวะ ได้ปืนแล้วแท้ๆสวยน้องกลับกลับกันกูกลับมาละ ไหนตัวไหนยิงกูวะ โอเคเจอตัว เจอตัวละ ขอแค่เจอตัวแค่นั้นพอ มันจะมาหาผมครับ ไม่ได้เสียง หืมกูแก้แค้น หืม จอกนะ หันมาใหม่ไป เอาศพพี่คืนมาอยู่ไหนวะตรงไหน
Revival kit here.
มาโอเคปืนผมครบละ เฮ้ยมีคนมา
Enemies close by.
เฮ้ยคนนี่สัตว์ มันโดดมาแก้แค้นไอตัวเดิม
Enemies close by.
ดาวไปดิ โง่อะ โอ้ย เพื่อนกูไปไหนวะไอ้โง่เอ้ย
Get lost or get
กูมาแก้แค้นพวกมึงแล้ว กูจะเล่นคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วไอ้ปืนส้นตีนนี่ไหนพวกมึงอยู่ไหน โอ้แล้วเต็มบ้านเลยกูมันลงมาทำไมวะ โอ้ย มาดิ ตายซะไอ้โง่ มันมีมาอีกตัว ปาระเบิดรัดไว้เลย ฮุกกับ เฮ้ยใจเย็นน้อง พี่ยังไม่พร้อม มาเด มึงไล่กูเหรอ อืมอืม อืมไล่หรอ ขอเอาปืนเก่าก่อนได้ไหม กูมารีวิวปืนนี้ สวย โอเค ครบ พร้อมจบ พร้อมแจ๊ะ โอเค ไม่เอาครับ เปิดอะไรวะ แล้วเพื่อนโดนละ เพื่อนโดนละครับเพื่อนโดนละ มึงคออะไรกูมาอีก เฮ้ย หัวใบไม้ หึมีคน เจอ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  อะไร อะไรกระจอกนะ นี่ก่อนละกันกูจะตาย เฮ้ยกูเจอข้างหน้า
The safe zone has been redefined.
อ๋อเราไม่มียานั้นหรอ
Down. This is unacceptable.
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่บ้านนี้แหละ ชุบรัวๆเลยนะ
Loadout called in.
Enemies close by.
ปืนเฮียอะไรเนี่ยเมาจัดเลย
The safe zone is shifting.
ข้างล่าง ดาว
Loadout airdrop incoming.
โอ้โหแล้วอย่างเยอะบอกครับบอกเลยครับ เฮ้ยยิงเพื่อนเฉย ยิงเพื่อนเฉยหนู
The safe zone has been redefined.
เอื้อ แล้วตายแล้วช่วยด้ว ย
I require assistance.
เพื่อนช่วยด้วย
I require assistance.
ยิงมันดี ยิงมันดีเพื่อน
I require assistance.
เอ้า แล้วมึงมาชุบกันเหรอ
I require assistance.
สวยสวยเลยสวยเลยเฮ้ยตกใจมึงมึงฮิวดิมึงเล่นตัวฮิวอ่ะโอ้ยเล่นเป็นปะเนี่ย โอ้ยแต่ละตัวโอ้
The safe zone
มี skin มี skill heal ก็ไม่ฮิวนะ โอเค เล่นแบบนี้แหละ ไม่ต้องฮิวมันหรอก เราต้องจอบหลอยเอาครับ เฮ้ยมันโดดมาใหม่แล้ว เฮ้ยมาไงเนี่ย <laughs> มาไงเนี่ย เออ ขอยา ขอยาสวย
Bandaging. Weapon here.
เสี่ยงตายเอายาเมื่อกี้ แล้วกูจะกู้ชีพเองพนมเอ้ายาหมด แย่แล้วแบบนี้ผมแย่ ไหนเพื่อน เดี๋ยวกูช่วยเอง ใจเอ๋ มึงโอ้โห มึงวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยนะ
The safe zone is shifting.
เฮ้ยอยู่ข้างบนหลังคา โอ้โหตำรวจมาใหม่เยอะจัด ตำรวจมาใหม่เยอะจัด ไปไงวะเนี่ย
Enemy close by.
มาดิหนูข้างหลังมา โอ้โห โดดกันชิวเลย โดดกันชิวเลยนะ โดดกันชิวเลยนะ อีกตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเดียวสุดท้าย เจอเจอผมเอง ข้างบนหลังคา ขึ้นไปละ ขึ้นไปละขึ้นไปละ ขึ้นไปละขึ้นไปละเขาบอกแล้ว ฮ่าฮ่า <laughs> ชนะพูดแค่นี้แหละอืมถึงไม่เป็น เอ็ม วี พี ก็ถึงไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ก็ไม่เป็นไรนะสังหารไปสามเกมนี้ก็ ปลุมมาตุมมาจุ่มดิสำหรับปืนแฟล โอเคเลยยี่สิบห้าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาสำหรับปืนปืนแฟลนะครับ <laughs> สำหรับปืนแฟลนะก็เป็นปืนที่แรงแต่ยิงไม่ค่อยโดนสำหรับผมเนี่ยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน